อาตมาภาพพระครูปลัดธีรัตนนริธาเมตตธรรมโม ประธานภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยผู้รักชาติรักพระพุทธศาสนารักพระมหากษัตริย์เราจะไปเยี่ยม หลวงพี่น้ำฝน อาตมาภาพพระครูปลัดธีรัตนนริธาเมตตธรรมโม ประธานภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยผู้รักชาติรักพระพุทธศาสนารักพระมหากษัตริย์นะครับ ไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะฮะ ที่ทำเนียบรัฐบาล เราจะไปเยี่ยม หลวงพี่น้ำฝนนะครับ ที่วัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองนครปฐมเพื่อ นะฮะขอชมรถนะฮะหรูนะฮะของหลวงพี่น้ำฝนไปดูนะฮะการทำน้ำมนต์การเสกกุมารเสกกระเป๋า ลงหน้าหน้าทอง นะฮะของหลวงพี่น้ำฝนและก็ ธุรกิจต่างๆของหลวงพี่น้ำฝนนะครับ กันจอมพลังคนนี้นะครับกำลังปลุกระดมสังคมสังคม ให้ไล่ล่าอาตมาและบงการหลวงพี่น้ำฝน บงการสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ บงการข้าราชการไทย หรือไม่นะครับ
อยู่ที่ไหนไม่รู้ครับแต่ยังคงไลฟ์สดฉ่ำใน TikTok นะแล้วก็ลงคลิปแบบรัวๆสำหรับพระปีนเสาหรือว่าพระครูปลัดธีระเออนะส่วนใครที่จะไปกลั่นแกล้งนะครับหรือว่าจะสึกทนายธรรมราชเขาประกาศแล้วนะเขาจะดำเนินคดีกับคนที่สึกพระปีนเสา ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาลงคลิปรัวๆครับประกาศ จะไปทำเนียบรัฐบาลเออเรื่องศูนย์การเรียนรู้อะไรไม่รู้จะไปขอความเป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรีแพทองธาร นอกจากนั้นยังประกาศอีกนะว่าเดี๋ยวจะไปวัดไผ่ล้อม นะที่นครปฐมวัดของหลวงพี่น้ำฝนน่ะ บอกว่าจะไปขอดูรถหรูหน่อยซิไปดูพิธีปลุกเสกเลขยันหน่อยลงณหน้าทอง เขาว่าอย่างนั้น นะวัดไผ่ล้อมน่าจะรอต้อนรับอยู่แล้วก็จะไปทำเนียบ นะครับเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องรัวๆครับสำหรับพระปีนเสาและที่สำคัญคือการเคลื่อนไหวล่าสุดเนี้ยไอ้ที่เคลื่อนไหว TikTok ลงคลิปเนี่ยดันไปพาดพิงคุณกันจอมพลังเขาอีกหาว่าเขาอยู่เบื้องหลังในการบงการข้าราชการบงการสำนักพุทธบงการหลวงพี่น้ำฝนให้ดำเนินการกับตนเอง โอ้โหมั่วไปหมดเลย พาดพิงนะครับเนี่ยว่าจะไปทำเนียบไปหานายกและแล้วก็จะไปวัดไผ่ล้อม ส่วนจะสึกหรือไม่สึกเนี่ยนะตามกฎหมายเถรสมาคมก็มีอยู่บัญญัติอยู่นะแต่อยู่ที่ว่าจะบังคับใช้กันหรือไม่นะตอนนี้ก็ไม่รู้ใครจะกล้าเล่นแกหรือเปล่าเพราะเหมือนจะมีทนายแล้วทนายธรรมราชก็ประกาศอะว่าใครดำเนินการเขาเขาจะฟ้อง หนึ่งห้าเจ็ดนะเออถ้าสำนักพุทธหรือพระรูปไหนเนี่ย นะไปกดดันหรือจะไปจับสึกเนี่ยจะถูกฟ้องอ่านะครับอ่าลองไปฟังครับ
ประกาศ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.อาตมาภาพพระครูปลัดธีรัตนนริธาเมตตธรรมโม ประธานภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยผู้รักชาติรักพระพุทธศาสนารักพระมหากษัตริย์นะครับ ไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะฮะ ที่ทำเนียบรัฐบาล เกี่ยวกับเรื่องการ นะสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้องด้วยงบประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะครับ เพื่อประโยชน์ ในการสร้างความรู้ที่ถูกต้องเพื่อความเข้าใจทางสังคมเพื่อลดความขัดแย้งเรื่อง สังคมการเมืองเศรษฐกิจและด้านศาสนานะฮะ อาตมาเชื่อว่า จะนำไปสู่หนทางแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เราจะไปเยี่ยมหลวงพี่น้ำฝนนะครับ ที่วัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองนครปฐมเพื่อ นะฮะขอชมรถนะฮะหรูนะฮะของหลวงพี่น้ำฝนไปดูนะฮะการทำน้ำมนต์การเสกกุมารเสกกระเป๋า ลงหน้าหน้าทอง นะฮะของหลวงพี่น้ำฝนและก็ ธุรกิจต่างๆของหลวงพี่น้ำฝนนะครับแล้วก็เรื่อง รายรับรายจ่ายเงินทองของหลวงพี่น้ำฝน เห็นว่าเดือนหนึ่งปีหนึ่งนี่มียอดมากมายนะครับ เรื่องนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตหลวงพี่น้ำฝน ไป ขอชม บุญญาบารมีของท่านนะครับ และหลังจากนั้นนะครับช่วงบ่ายเราจะไปที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติที่พุทธมณฑล เพื่อไปพบกับผอ.สำนักงานพุทธแห่งชาติและก็รองผอ.สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ขอ นะครับตรวจสอบเรื่อง เนี่ยบุคลากร ในสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินี่นะครับมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นคริสเตียนไหมมีเจ้าหน้าที่เป็นอิสลามไหมนะครับถึงได้ออกมาทำงานในลักษณะ เรียกว่า แต่ละเรื่องนะครับที่เสนอไม่ว่าจะเป็นการเสนอแนวความคิด พระบิณฑบาตไม่เกินแปดโมง เรื่องการบิณฑบาตข้ามเขตเรื่องยืนบิณฑบาตอะไรต่างๆที่คิดว่าไม่เป็นประโยชน์และเป็นอันตรายต่อพระภิกษุสงฆ์แล้วก็เรื่อง บัญชีบุคลากรในการทำงานแล้วก็เรื่อง ที่กัลปนาของคณะสงฆ์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับวัดล้างคาถาหงส์ที่บางบัวทองนนทบุรีนี่นะฮะทราบว่ามีเงินแป๊ะเจี๊ยะนะฮะเป็นล้านนะครับแล้วก็เงินค่าเช่ารายปีนะเงินเหล่านี้นะครับไปไหนนะฮะแล้วก็ วัดที่กัลปนาทั่วประเทศนะครับ เราอยากรู้นะครับประชาชนคนไทยคนพุทธอยากรู้ว่าเงินเหล่านี้เข้าสู่กองกลาง นะฮะของ รัฐบาลกลางหรือไม่นะครับ เราก็จะไปขอ ชมการทำงานเห็นว่าบ่ายสองบ่ายสามนี่เจ้าหน้าที่ก็กลับกันหมดแล้วนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ส่วนมากก็ ไปทำงานอยู่ตามวัดตามวาต่างๆนะครับในงานศพงานสวดงานวันเกิดอะไรต่างๆเจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับ ไปปฏิบัติงาน ในเวลาราชการนั้นเป็นไปตามกฎระเบียบหรือไม่นะครับเราก็อยากจะไปชมการทำงานของสำนักงานพุทธแห่งชาติฉะนั้นโอกาสนี้นะครับจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยพุทธนะครับ ได้ไปกันเยอะๆนะครับลองไป เที่ยวไปชมนะครับไปดู นะฮะ ไปตรวจสอบ นะฮะเพราะว่าสำนักพุทธก็มาตรวจสอบพระเณรไปทั่วประเทศนะครับ เดือดร้อนไปตามๆกันนะครับหลวงพี่น้ำฝนนะก็ ท่านเป็นตำรวจวิทยาธิการนะครับเป็นพระวินัยธรนะครับ นะฮะหรือว่าเป็นตำรวจพระนี่นะครับ ก็ไปดูกิจกรรมที่ท่านทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเสกกุมารเสกกระเป๋าค้าขายเสกลงหน้าหน้าทองเหล่านี้นะครับว่า ท่านปฏิบัติตาม ทำตามวินัยไหมครับนะฮะ ก็ไปดูท่านนะครับไปดูท่าน ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน แล้วก็ไปกันเยอะๆนะครับ ขอเจริญพร วันนี้วันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูปลัดธีระธนนริธาเมตตธรรมโม ประธานภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธ เพื่อปกป้องชาติพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์ อยากถามพี่น้องประชาชนคนไทยพุทธนะฮะ รู้จักชื่อคุณกันจอมพลังไหมฮะ เขาหนึ่งคือเขาคือหนึ่งในขบวนการ นะฮะหมอปลา นะฮะ ทำลายพระสงฆ์นะฮะที่ไป สร้างเรื่องเท็จสร้างหลักฐานเท็จนะครับ กับหลวงปู่แสง เนี่ยที่ทางภาคอีสานนะครับ ทำให้สังคมได้ตื่นรู้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้คือภัยของพระพุทธศาสนา วันนี้นะครับ กันจอมพลังคนนี้นะครับกำลังปลุกระดมสังคมสังคม ให้ไล่ล่าอาตมาและบงการหลวงพี่น้ำฝน บงการสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ บงการข้าราชการไทยหรือไม่นะครับ ในการมา ปลุกปั่นยุยงนะฮะ ให้สังคมเข้าใจผิด อาตมาภาพและสร้างความเกลียดชังให้กับอาตมาภาพ ซึ่ง ได้ออกไปทำหน้าที่ในการปกป้องพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่สามสิบเอ็ด นะฮะตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ อาตมาไปยื่นหนังสือถึงผู้บริหารทีวีช่องสาม เพื่อให้นำเสนอ นะฮะข่าวสารเรื่องการสร้างพุทธศาสนา Buddhism Knowledge Center คือศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้อง เนื่องจากเห็น ว่า ข่าวช่องสามรายการโหนกระแส นะครับชอบเอาคนที่ เห็นต่างหรือคิดลบนะฮะต่อพระพุทธศาสนามาออกรายการ อาตมาก็อยากไปเสนอว่าเอาเอาเอารายการที่มันเป็นประโยชน์ที่มันสร้างสรรค์นะส่งเสริมพระพุทธศาสนามาออกบ้าง เท่านั้นเองไม่มีอะไรฮะแล้วก็ขออนุญาตตำรวจโดยถูกต้อง นะครับในการไปยื่นหนังสือในการไปชุมนุม นะฮะมีหนังสือ ที่รับรองโดยตำรวจชัดเจน นะฮะแต่มันมี นะฮะขบวนการทำลายพระพุทธศาสนาคือกันจอมพลังนี่แหละครับปลุกระดมมวลชนมาปกป้อง และสร้างสถานการณ์ รู้ไหมฮะ คนที่ไปต่อยอาตมาเนี่ยนั่งอยู่ในห้องใต้ดิน นะครับมันหมายความว่าอะไรฮะมีเมียหมอปลานะครับมีกันจอมพลัง เนี่ยฮะไม่รู้ว่าหนุ่มกรรชัยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ในการเข้ามานะฮะวางแผนในการ รุมทำร้ายอาตมาแล้วปลุกระดมมวลชนโฮฮานะฮะเพื่อสร้างสถานการณ์ นะครับ นี่คือคนดีของสังคมเหรอฮะสร้างภาพลักษณ์ในการ ช่วยเหลือสังคมนะฮะในการ ไปช่วยเหลือสังคมโน่นนี่นั่นนะครับ ในการไปทำบุญแท้จริงแล้วเนี่ยฮะ เขาปลอมปนเข้ามาเป็นพุทธหรือไม่นะฮะแท้จริงแล้วเป็นคนต่างศาสนาหรือไม่นะครับ ถึงได้มาทำลายพระสงฆ์สร้างสถานการณ์ทำลายพระสงฆ์เช่นนี้ อาตมานะฮะด้วยความ รักและเป็นห่วงนะฮะต่อสถาบันชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ที่กลุ่มคนเหล่านี้นะครับ หากเป็นกลุ่มคนนอกศาสนาจริงๆแล้วน่าอันตรายน่ากลัวมากนะครับเพราะว่าเขากระทำอย่างย่ามใจ นะฮะกระทำผิดต่อกฎหมายและบงการหน่วยงานราชการได้ด้วยเนี่ย นะครับน่ากลัวนะครับ น่ากลัวนะครับว่าประเทศชาติบ้านเมืองจะอยู่กันอย่างไรนะครับคนไทยพุทธจะอยู่กันอย่างไรบนแผ่นดิน นี้นะครับผมถ้าหากว่า คนไทยคนพุทธไม่ตื่นตัวไม่ตระหนักรู้ไม่ติดตามสถานการณ์อย่าง รู้เท่าทันแล้วนะครับ บอกว่า ถึงคุณจะ จัดการอาตมานะครับ ออกแล้วให้พ้นจากความเป็นพระสงฆ์ได้ หรือให้อาตมาหายไปจากโลกนี้ได้นะครับ ก็ให้รู้ว่านะครับ กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย เป็นภัยอันตรายต่อชาติบ้านเมืองอย่าง น่ากลัว นะครับ ให้พิจารณาดูนะครับจากพฤติกรรมที่เขากระทำจากเขาที่เขาแสดงออกอาตมาได้ทำความผิดอะไรอ่ะอาตมาเป็นพระอาบัติปาราชิกก็ยังไม่เคยร่วมนะครับสิ่งที่อาตมาไปทำก็เป็นแต่เรื่องของความดีนะสร้างสรรค์อยากให้ทุกคนนะครับมีเหตุมีผลมีสติปัญญามีความรักความสามัคคีมีเมตตาต่อกันสิ่งที่อาตมาทำมันผิดตรงไหน นะฮะด้วยวาทกรรมนะฮะของสื่อมวลชนสื่อโซเชียล เอฟ ซี ของนะคนตื่นกระโถน เอฟ ซี ของแพรรี่ เอฟ ซี ของหนุ่มกรรชัยโหนกระแสนะฮะถล่มโจมตีอาตมาใช้วาทกรรมคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รังเกียจอาตมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเห็นด้วยกับอาตมานะฮะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับบางส่วนก็เห็นตามคอยตามเชื่อตามโลกสื่อโซเชียลแต่โลกแห่งความเป็นจริงฮะอาตมาเดินไปไหนนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกตะวันตกในปัจจุบันนี้นะครับมีแต่คนทักทายมีแต่คนยิ้มเมตตามีแต่คนเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟ นะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าออกมาตีปีกกันใหญ่นะฮะหลายวัดหลายสำนักนะครับเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมนะครับว่าท่านได้ทำหน้าที่ในการเป็นพระสงฆ์ที่ดีนะครับในการสืบสอนสั่งสอนเผยแผ่หรือไม่แต่ผมว่าท่านไม่มีคุณธรรมไม่มีจิตเมตตาธรรมนะครับที่เห็นออกมาพูดใส่ร้ายป้ายสีผมนะครับ นะฮะแม้จะเป็นด็อกตงด็อกเตอร์พระด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นะครับ นะครับน่ากลัวนะครับพฤติกรรมท่านนะครับผมจะไปเยี่ยมท่านถึงวัดนะครับว่าวัดท่านทำอะไรนะครับ ฝากให้พิจารณาดูนะครับว่าสถานการณ์วันนี้นะครับพระพุทธศาสนามีภัยนะครับแต่คนไทยพุทธนะยังไม่ตื่นรู้นะครับยังหันมาทิ่มแทงกันยังมาหันมาทำร้ายกันนะครับ สุดท้ายนะครับ นะฮะผมไม่อยู่ในโลกนี้แล้วนะครับแล้วพวกท่านคิดว่าเหรือพวกท่านจะอยู่สุขสบายเหรอฮะคนไทยพุทธจะอยู่กันสุขสบายเหรอฮะบนแผ่นดินนี้หากยังอ่อนแอหากยังหลับไหลนะครับยังไม่ตื่นรู้นะครับต่อนะครับภัยจากลัทธิต่างศาสนานะครับฝากให้คิดนะครับ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ